อ่ะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ เนื่องจากว่ามีสายเข้าดังนั้น ระบบอัดของเรามันก็จะหยุดชะงักไปเลยนะคะ นิดนึงมาถึงไหนแล้วนะเอ่อในเรื่องของอรรถประโยชน์ใช่ไหมคะอรรถประโยชน์เนี่ยก็จะต้อง นะคะใช้จ่ายให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ใช้จ่ายให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนาะให้ลงถึงประชาชนมากที่สุด แล้วก็จะต้องมีกลไกในการทำงานนะคะ เพื่อที่จะตรวจสอบการทำงานของรัฐด้วยนั่นเองนะคะ หลักยุติธรรม equity นะคะ equity ในที่นี้หมายถึงอะไรนะคะ การเสียภาษีต้องยุติธรรมนะคะ ยุติธรรมก็คือว่าคนรวยก็ต้องจ่ายภาษีมากกว่าคนจนนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัวต่อไป
ด้าเล่นแป้งเหรอ
หลักนะคะ สมรรถภาพนะคะ หลักสมรรถภาพ efficiency นะคะอุ้ยชื่อน่ากลัวมากเลยนะคะ สมรรถภาพหรือประสิทธิภาพนั่นเกนั่นเองนะคะ efficiency
เดด้านั่งเล่นอะไร
นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหลักในการ
ด้านั่งเล่นแป้งเหรอ
ควบคุมงบประมาณเนาะทั้งทั้งในเรื่องของ
ขาว
รายได้แล้วก็รายจ่ายให้ถูกต้องนะคะ ควบคุมนะคะ ควบคุมงบประมาณทั้งรายได้นะคะ แล้วก็รายจ่ายนะคะให้ ถูกต้องนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ ซึ่งข้อนี้นะคะเกี่ยวข้องกับ หน่วยงานราชการทุกแห่งนะคะ ทั้งที่มีหน้าที่เก็บเงินแล้วก็จ่ายเงินนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะ ทางการควบคุมแล้วก็การตรวจสอบงบประมาณก็ต้องไม่ให้เกิดการรั่วไหลเนาะนะคะใช้ ถ้าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ มันก็จะ ไม่คุ้มค่ากับเงินภาษีของประชาชนนั่นเองนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นหลักการเนาะในการ จัดทำงบประมาณที่ดีนะคะ จัดทำงบประมาณที่ดีนะคะ อ่าคราวนี้นะคะเราก็จะไปดูกัน
เดด้าอยากนั่งใกล้ๆ
นะคะ งบประมาณนะคะ สมดุลนะคะ ประเภทงบประมาณเนาะงบประมาณสมดุลก็คือว่างบประมาณที่รายได้ของรัฐรวมกันแล้วนะคะ เท่ากับรายจ่ายเนาะนะคะ อ่ะนะคะ ซึ่งเราคุยกันไป